ความคิดถึงไม่โทรก็ถึง ถึง จะยินเสียงถึงโทรมาหาเวลาเรานาไร คอยเจอลมฝนกับฟ้าเต็มตัวเกินไป นกเอียงก็รุมสองต่อ สามตัวอยู่หน้าบ้านเรา ทางดินลูกรังก็ขอมานารัฐบาลไทย จุดธูปจุดเทียนเท่าไร บนบันดาวก็ยังไม่มา คณะรัฐบาลของไทยเหล่านั้นมัวทำไรอยู่ อยู่แค่ใกล้ๆแค่นี้ อยู่ในตัวเมืองสกล งบประมาณของคนสกล เอาทิ้งที่ไหน ทำไม่มาทำถนนให้ ข้ามทะเลข้ามภูเขา ภาษีของประชาชน